สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะ
วันนี้
มื้อนี้กะสิมาเฮ็ดอันแจ่วฮ้อนนะพี่น้องเนาะ
อุปกรณ์ครับอุปกรณ์
อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีอ่าหมูนะพี่น้องเนาะขาดบ่ได้กับเครื่องหอมนะคะ พวกใบตะไคร้นะคะ พี่น้องแล้วก็อัน ไอ้หยังอ่ะใบบักกูดเนาะ หมูนะจ๊ะพี่น้องหมักพร้อมเรียบร้อย วันนี้ก็จะเป็นอ่าน้ำซุปมาในตัวแต่ไม่เอ่ยดีกว่าว่าของอะไรนะคะกลิขสิทธิ์นะพี่น้องเนาะ
นี่แหละโฆษณา <laughs>
<laughs> แต่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อสั่งลองมากินเบิงมานี่
บ่ต้องเว้าหลายจบข่าว
บ่อยากเว้าร้ายใหญ่ห้างนะพี่น้อง
บ่เข้าก็จะว่าจั่งใดแหละ
อหย่างซองหน่อย
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มอ่าอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ
แจ่วฮ้อน
ไม่เอาแบบขี้เพี้ยเพราะว่าไม่มีใครกินขี้เพี้ยก็เลยสั่งเป็นแบบว่าน้ำจิ้มแจ่วมาวันนี้เอามาปรุงเองนิดหน่อยมาใส่ข้าวคั่วนะพี่น้องเนาะมาใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกจักหน่อย
อืม เออหอมว่ะ
ใส่ต้นหอมจักหน่อยหอมบ่พี่
หอมมันเอาเนื้อมาซอยจุได้เลยเด้นี่
แม่นบ่
แม่น
เฮ้ย
กินเดียวกันเลย
<laughs> มันก็สิเข้ากันน้อยๆเนาะมันนี่
ผัก
ผักนานาชนิดนะก็จะเป็นพวกผักอันผักกาดขาวผักบุ้งอัน ไอ้ยังอีกอะใบอะไรนะพี่หอมๆที่กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ตั้งโอ
สาระแหน่
เออสาระแหน่อันอีหยัง
บ่แม่ โหระพา
หัวละหัวละผ้านะพี่น้องเนาะข่อยก็บอกบ่ถือ
นี่ครับโอกรขางเคียงครับตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ตำโอตำโอกินกับก๋วยเตี๋ยว
โอกรขางเคียงครับ เติมน้ำลงใส่หม้อแล้วครับป๊าบ
ขั้นตอนแรกนะพี่น้องเนาะ
กินน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องต่างประเทศและ แฟนคลับต่างประเทศและประเทศลาวประเทศไทยนะครับเนาะ
โอ้วายแล้วสาระแหน่
แชร์กันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับเด้อดอกเข็มครับ
นะ
แค่น้ำปากบ่เสียเป็นหยังคือบ่ฮ้อนจักเทื่อ
อย่าหาทำนะ ซุป
มันเป็นน้ำจิ้มบ่
อ่ะมันเป็นน้ำซุปจ้ะ
อ๋อน้ำซุป
แมนอันนี้เป็นน้ำซุป หนึ่งชุดก็จะแถมน้ำจิ้มมาให้แล้วก็มาปรุงเองแต่อันนี้น่าจะใส่มะนาว
อ๋อ แซ่บกันครับแจ่วฮ้อนครับ กับบรรยากาศจักสิหนาวบ่หนาวแต่ลม หมอกกำลังฟด
โบะโบะโบะ
หมอกกำลังเดือด
คุณนะ หอมอยู่เด้
เออแจ่วนะมันหอมมากแต่ว่านี่ไหม
ใส่กับไปอีกจักหน่อย
ข้าวเหนียวมันจ้ำกันนะ
หอมคือหมูกระทะ
ใส่ข้าว
ขึ้นบนรถดี
แล้วสองคน
โอ้โหหายากที่หาย
มาแล้วจ้า
มี
หม้อฟดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มีอันเดียว หายากไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งหา
เหี้ย
โอ้โห
ยากที่หายเลยกูก็หาพักแล้วกว่าจะได้อะ
มันฮ้อนนะ แซ่บๆอื
อะไร
ไอ้ตัวปุ่นอ่ะ
อ
ใส่หมูไปอีกเนาะ
ไม่ให้หรอก
มีเปล่า
มีก็ไม่ให้
เอาผักขึ้นหลายเถอะผัก
อี
เอาผักหลายๆแซ่บตัวแจ่วฮ้อน
ส่งไปดิ
หึ
ต้องผักหลายเด้
คือบ่ใส่อีกกัน
หนูเคยไม่เคยขอพี่ได้สักใบหนึ่ง
มีกูก็ส่งให้มึงไม่ได้กูส่งกูส่งให้เมีย
ไม่มี
เดี๋ยวใส่อีกเดี๋ยวเติมอีกเดี๋ยวขออนุญาตปิด
กูหมดแล้ว อันนี้แบงค์ส่ง
อ๋อ
ฝาหม้อกันเด้อค่ะเด้อให้มันฟดโบโบดีๆกันเด้อ
ให้กู
อ๋อ
นูนมาแล้ว
ฝนแล้วเริ่มฝนแล้วแซ่บๆครับ
รู้ว่าครบจะหมดแล้วครบ
แจ่วฮ้อนกับอากาศเย็นๆ
อ่าการ์ดทองเหรอ
โอ้ยเบิ่งแจ่วนะให้เบิ่งแจ่วนะ
มันก็อันที่คล้ายๆกันแหละที่ขาด
อันนี้แบบไม่มีขี้เพี้ยนะคะ
หาบ่ได้ขี้เพี้ยหายาก
ห้าพันกว่าชิ้นไม่ตัดขาด ตัดต่อ
ญี่ปุ่นหนูก็ขาด
มันเป็นหมูแม่มันนี่บ่กินเนื้อแม่
อ๋อเอาหมูมาเฮ็ดเนาะ
อันไหน
มันแซ่บคือกันเบิด
ญี่ปุ่นอันไหน
โอ้ตำหุ่ง
ตัวสองอันบน
ที่สอง
ไม่มี
ตำหุ่งก็เบิดแล้วเหลือแต่ถาด
หาหายาก
ญี่ปุ่นใบนั้นเดี๋ยวเบิ่ง
หายาก
ขนมเส้นมี
เราเลยมาไกลแล้วไง
เป็นถาดใหญ่ๆครับ
ไม่มีอะไรหาไม่ได้เลย
ร่วมให้มันเด้อ มันมีใบเดียวอยู่ก่อน พอไอ้แม่นเคยขอหนูว่าหนูมีใบเดียว
อืม
อ่ะแม่แม่
มันเป็นโปรแกรมมาแบบมันจะให้เราผ่านไม่ให้ผ่านบางทีที่หายอย่างวันนั้นเป็นพันกว่าปิ้นนะบ้าปะ
ไม่ใส่
เอาพี่น้องมีฮอดขัวจิโป่มมีฮอดขัวแมงเม่าบ่เนี่ยเอา
เพื่อนไปไหน
จิโป่มครับจิโป่มโอ้โหล่ะ
ไปซื้ออะไรนะ ฮะ
หมูเพิ่ม
มีฮอดแมงเม่าครับ
ไปกับไผ่
ไปกับผัวแล้วผัวเรามาแล้ว
เอาไปเขียวมาแล้วติ
มาแล้ว เอาให้คนน้ำไฟใช้กันเลย
จุ่มลองนี่
เออไว้หั่นละ ไว้หั่นละบ่ต้องตักมาดอกตักกินโลด
เอาไปให้อันนี้แล้ว พี่เรากินบ่ เอกกี้พี่สาวกินบ่
กิน เอ๊ะ เดี๋ยวมันกินมันกินเดี๋ยว
ก็แบ่งไปตัว
เอาจานมาใส่ไปให้เรากิน
เอ้า
อยู่บ่
บ่
เฮ้ยนี่อร่อย
อะ
ตอนแรกก็ไม่กล้ากินหรอก
เคยกิน กูก็ทีแรกกูก็ไม่กล้าตอนหลังก็กล้าแล้วไม่อร่อยไม่เอาไม่ชอบ
พี่ต๋อง เดี๋ยวตักอีกนะ
จิโป้แหม
เอา
ไม่งั้นเราเอาไปฟังซ้ายเนี่ย
หายากเด่น
มีอยู่ที่บ้าน
จิโป่มได้เพิ่นเอิ้นจิ้งหรีดเด้อนี่
ใส่ไปจานเพิ่มนะ
จิ้งหรีด
เอาเอาใส่จานแบ่งไปให้เรา
โอ้มีทั้งแมงเงา
อะไรไม่กินนะกลัวเนี่ย มาอยู่กับหนูกับพี่ตองเยอะ
เด็กเอาจานแบ่งไปกันไหม
มันก็กินอยู่
ข้างว่า
ก็เอาไอ้นี่มันออกสิก้านมันอะ
แม่เงาเนี่ยก่อน
เอาแม่
ชิ้นทั้งหมด
เอากินไม่ง่ายอีหลีบ่
ถ้าอยากแต่สูตรเราไม่ค่อยไล่เลย
เอาก็กินตัว
เป็นไอ้นี่น้ำนม
มันแสบไหมยายเหมียว
นี่ครับ
แต่กินอยู่แล้วนั่นอีนั่งหน่อยน้องหน่อยขอไปกินอยู่สองคนอยู่นี่แหละ เอาแบ่งไปอีก แล้วกินบ่อันนี้
ไหนบ่